คุณแม่เอาใจสายชิลนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาสอนอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Blur Image Background นะจ๊ะ โปรแกรมนี้สำหรับสาวๆนะจ๊ะที่ชอบถ่ายรูปแบบกล้องโปร แต่เราไม่มีกล้องโปรทำยังไงใช้มือถือก็ได้
Oh.
และใช้โปรแกรมนี้ค่ะ Blur Image Background ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อนนะคะ ที่ชื่อว่า Blur Image Background นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้เราเลือกใช้ แต่คราวนี้คุณแม่จะสอน Blur หลังจากเข้าไปแล้วนะคะ กดโอเคและเลือกรูปนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้รูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง ฟังก์ชันนะคะ ก็คือ brush size และ blurriness นะคะ blurriness คือการ blur background นะคะ อย่างที่เราเห็น เราสามารถปรับระดับการเบลอได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็กด continue เข้าไป ส่วน brush size นี่ก็คือแปรงหัวแปรงนั่นเองนะคะ จุดที่เราไม่ต้องการเบลอ เราก็ใช้ brush size นะคะ ในการระบาย หรือว่าเราจะปรับไซส์ขนาดก็ได้นะคะ ขยายย่อขยายได้หมด นี่เห็นไหมเอ่ย คุณแม่ปรับนะคะ ตัว brush size นะคะ ปรับขนาดนะคะ แล้วก็ระบายจุดที่เราไม่ต้องการเบลอ อ่า นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดไปที่ save ได้เลยนะคะ แล้วก็กด yes เพียงเท่านี้นะคะสาวๆ แล้วก็ได้รูปเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าชัดหลังเบลอ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ที่สำคัญนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ